ก่อนที่เราจะไปร่วมทำอะไรกับน้องนะคะ เราจะต้องดูก่อนว่า น้องอ่ะให้เราช่วยไหมนะคะ ถ้าเขาอยากให้เราเข้าไปร่วมทำเค้กกับเขาหั่นพิซซ่ากับเขา เขาก็จะเป็นฝ่ายหันมามองเรา หันมาสบตาเราหรือบอกเรานะคะ คราวนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่มักจะกังวลนะคะ สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ ครูแหม่มแนะนำว่านะคะ เรื่องของการสบตา อย่างในคลิปนี้ตลอดทั้งคลิปนะคะ น้องจะสบตาน้อยมาก การสบตาน้อยมาก เพราะน้องกำลัง ยุ่งกับการทำกิจกรรมอยู่นะคะ การทำกิจกรรม การทำอาหาร การหั่นเค้ก การเตรียมของนะคะ อันเนี้ยเราไม่ถือว่าไม่ปกตินะ แต่ว่าอันนี้ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าเขาสามารถโต้ตอบได้หันมามองเราเป็นระยะระยะนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมองเราตลอดเวลา เราจะใช้รูปแบบของธรรมชาตินะคะ ชีวิตจริงนะคะ อย่างเราถ้าอยู่ในครัวกำลังทำอะไรวุ่นๆอยู่ หรือกำลังเย็บปักถักร้อยอะไรอยู่ แล้วมีคนมาคุยกับเรา เราอาจจะตอบว่า เราอาจจะตอบเขานะคะ เราได้ยิน แต่ว่าเราจะไม่ค่อยหันไปสบตา เพราะว่าเราจดจ่อกับการเคลื่อนของมือหรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้นะคะ
Okay, okay, okay.